วัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม LINE Rangers ใน ID ตัวเกมนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชานะครับ ก่อนจะเปิดกาชานั้น เล่นด่านรถไฟกันครับ มา เล่นระดับปานกลางครับ เก็บ ruby แล้วก็เก็บ ruby จากในนี้ด้วย สมุดบันทึก เอาละ ไปแล้วไปเลยอุ้ย เล่นระดับปานกลางดี ชนเลยครับ ชน ไม่เพิ่มความเร็วนะครับเดี๋ยวควบคุมความเร็วยากครับ คือการได้ สัญลักษณ์รองเท้าเนี่ยมันจะทำให้ควบคุมยากมากครับอันนี้ในความคิดผมเลยครับ รองเท้าเนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่ขึ้นแล้วเหมือนคุกกี้รันเลย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ จะถึงเส้นชัยไหม ผมว่าถึงแน่ครับโอ้โห โอ้ยได้พูดความเร็วโอ้ ผมวิ่งไม่ทันเลยเมื่อกี้ มาเลย ต้องระวังได้ละ ได้ไหมได้ไหม อันนี้ตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วครับ จะเก็บแต้มเยอะแล้วก็เข้าเส้นชัยเลย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเข้าเส้นชัยเอ้ยเข้าเส้นชัยนะครับ โอ้โหคุกกี้รันแล้วครับเข้าเส้นชัยแล้วไม่ใช่สิไลน์เรนเจอร์รัน เรียบร้อยครับได้ ruby มา30 ruby แล้วครับ ต่อไปก็ไปเก็บในสมุดอีกครับ อันนี้วิ่งด่านรถไฟ30ครั้งสามารถซื้ออันนี้ได้แล้วแต่ผมไม่ซื้อครับ เล่นสายฟรีเลยไอดีนี้จะเล่นสายฟรีอย่างเดียว เป็นไอดีตัวเกมนะครับคือจะเล่นแต่ ตัวละครจากทางไลน์เท่านั้นครับจะไม่เล่นโคโลโบจะไม่เล่นแสงมืดครับ ได้กี่ ruby 10 ruby 10 ruby จำไม่ได้อ๋ออู้15 ruby เอ้ยเกินคาด มาเปิดกาชาเลยครับ ล่าเกียร์ครับอยากได้เกียร์ธาตุไม้ครับเอาไปใส่ให้โคดี้ไอดอลครับ ถึงแม้เกียร์ชิ้นนี้จะไม่สุดก็เถอะ อยากได้หลบร้อยต้านร้อย แต่ไม่ได้เลยฮะ เกียร์ชิ้นนี้ใส่ให้ใครได้บ้างใส่ให้ได้ตัวเดียวครับ แต่มันเป็นท่าดาบดิเสียดายอยู่ เอาเลย200 ruby เกียร์ธาตุไม้ตึงๆออกมา เกียร์ธาตุไม้ เอามาเลย ถึงแม้เดือนนี้จะกักเกียร์ก็เถอะ มาขอเกียร์ปืนก็ได้6ดาวอะ โอ้โห เกียร์ปืน6ดาวโอ้โหไม่ออกเลยครับ เดี๋ยวเราเปิด Ranger ดิเพิ่ม rate ลืมบอกไปคลิปนี้อัดไว้ล่วงหน้าครับ ขอเก็บไว้สะสมหน่อย 5 ใบพอแล้วกัน ออกมาเถอะไคโย แล้วก็ฟุตบาก็ได้ออกมา ออกมา โอ้โหได้ดีโอดอด ออกมาทำเพื่อ มาเปิดรอบสุดท้ายครับ มาเลย ขอเกียร์ตึงๆหน่อยไอ้ดีดี ขอเกียร์ตึงๆเลย โอ้โหไม่ได้ เกียร์ปืนก็ได้มา โอ้โหเกลือติดต่อกันมากเลยไอดีนี้ เป็นไอดีที่เกลือมากเลยครับโอ้โห งานงอกเลย ไม่เป็นไร เล่น ดีกว่าเล่น PVP โอ้โหเจอกับกินโทกิสู้ได้ไหมเนาะ น่าจะสู้ได้แหละไอดีตัวปกติผมน่าจะเล่นได้ มาลองสักตั้งดูครับ เจอกันครับเจอกัน บอยโคดี้ครับโคดี้ คือเรนเจอร์ตัวปกตินี่มันมีข้อเสียอยู่ครับคือมันจะไม่ buff หน้าป้อมยกเว้นเจสสิก้าแดงครับเอเจนต์แดงครับ โอ้โห ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ลืมไป ว่ามีตัวกันบินด้วยโอ้มีชินจังด้วย งานงอกแล้ว อุ้ยเจอชินจังก็ตึงแล้วนะแล้วก็กินโทกิด้วย เอลซ่าก็ได้นะคือตึงจัดอ่ะ ลืมไปว่ามีตัวกันบินใช่หรือเปล่า เอ๊ะมันก็ไม่มีตัวกันบินนะ แต่เราเอ้าโดนจากพีชีพเหรอ ตัวจากม็อบเหรือเนี่ยม็อบนี่มันมีความสามารถคือพีชีพหรือเปล่า โอ้โหพีชีพใส่ตัวบิน ไม่ได้เหรอทำไมถึง ลวกอ่ะโอ้โห เพราะความสามารถพีชีพหรือเปล่า ใช่ดิคืองานงอกเลยนะ พีชีพหรือเปล่าม็อบเรา โอ้โหม็อบเรา พีชีพครับรอบเอ้ยไม่ใช่พีชีพรอบสังหารครับโอ้โห ไม่ได้ล่ะ ทำไมตัวบินผมถึงลวกอ่ะโอ้โหรอบสังหาร มาต่อกันเลย ไอดีนี้สู้ได้ครับ ชิวๆ เจอเลยครับดิ สู้ได้ครับสู้ได้มาเลย โอ้โหโดนซัลลี่หานนี่ เรียบร้อยโดนสตันเลยครับ มา โดนสตันชนะไหมชนะไหม ชนะครับโอ้โห แตกครับ มาสองรอบแล้ว แตกครับชนะนะ มารอบสุดท้าย ขอตึงๆหน่อย โอ้ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ตึงเท่าไหร่แต่ว่าเจอลูเดียเด็กก็ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะ ใส่เลยครับ มาออกมาโคดี้มา ดีเจสสิก้าเจเดนบัฟดาป้อมครับดี บัฟดาป้อมบัฟดาป้อมโอเค โอเคบัฟดาป้อม โอเคเลยโอเคเลย ยิงล่วงเลยครับ โดนน้ำเย้ายวนครับงานนี้ ชนะ โอ้ย ชนะครับโอ้โห มันก็ต้องชนะอยู่แล้วแหละ ตัวไม่ได้ตึงเท่าไหร่อ่ะ ขึ้นลีกแล้วครับ ไหนลองสู้กับ อันนี้ดูสิ สู้กับไอดีหลักดูดีกว่า ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่า สู้กับไอดีหลักตัวเอง ไอดีหลักผมนี่คือ เน้นทีมหยุด5ครับ ทีมป้องกัน นี่คือทีมหยุด5ครับทีมหยุด5มี6ตัว มาจะสู้ได้หรือเปล่า สู้กับไอดีหลักนะครับไอดีนี้ เปิดไม่ได้เลยนะเกียร์โดนแน่นอนไม่ใช่เกียร์โดนแน่นอนดิเกียร์เอาเกียร์ธาตุเปิดไม่ออกเลย คือเกลือมานานมากไอดีนี้ โอ้โหอย่าว่าจะสู้ได้เลยตึงเลยงานนี้ทีมผม คือตึงจัดอ่ะ ทีมหยุดห้าตึงๆอ่ะ โหสู้ได้ก็แย่ละทีมผมอ่ะ ทีมผมนี่ตึงจัดเลยครับตึงมากอ่ะ แพ้เลย โอ้โหแพ้เลย ทีมผมตึงจัดเลยอวยทีมตัวเองนะ ต่อไปมาหมุนวงล้อกันครับ จะได้หรือเปล่า หมุนวงล้อครับ ออกมา ตัวกระชะ สมพรปากให้ได้อย่างนั้นสิขอ7ใบแน่จริงขอ7ใบ ขอ7ใบโอ้โหไม่ได้เลย ไม่ออกเลยครับท่าน มาหมุนอีกครับ โอ้โหไม่ออกเลย เกลือชะมัดเลย ออกไหมไม่ออกครับ โอ้โห มา ขอกบฟ้าก็ได้ปะ โอ้โหไม่ออกเลยออกแต่ขนรู้เฮ้ยออกแต่ขนนก ไม่ออกเลยแฮะ เหลือ2 เหรียญแล้ว ออก7ใบโอ้ยอีกนิดเดียว ไอ้ โอ้โหออกตัวหนึ่งใบอีกแล้ว โอเคครับโอเค ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ครับ ว่าถือว่าเปิดอีกหนึ่งรอบแล้วกันเพื่อส่งท้าย ขอชิโองแล้วกันนะขอชิโอง ขอชิโองครับ ออกมาชิโอง โอ้โหไม่ได้เลยครับจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ